เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
พลิกให้ตัวหนังสือมันเรียงกัน พอได้อ่านออกแน่ มันพับโดนหลายขามันของกัน
อ่าน
ถึงโยโกะที่รัก
เอ้า ผู้ใดชื่อโยโกะเดี๋ยวนี้
นี่เด้นั่งโกโซอยู่นี่
เอา เจ้าเปลี่ยนแต่เหิง
เปลี่ยนหว่างผัวไปญี่ปุ่นนั่น
ข้อยก็บ่ฮู้จักเนาะ
เอิ้นโยโกะเด้อบาดนี้เด้อ
จ้า
ถึงโยโกะที่รัก วงเล็บ จืน ดีนะ อันผัวข่อยยังบ่ลืมชื่อเก่าอยู่
ก็ดีแต่เราบ่ลืมนะ
เออ ขณะนี้พี่มาทำงานที่ญี่ปุ่น ถึงญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นคนคุมเครื่อง
คุมเครื่องพุ้นบ่ป้าจื้น
เฮ้ย ดีแล้วเขาบ่ได้คุมนั่นน่ะ
โอ้ย
กะซ่างเขา เขาเฮ็ดงานหยังกะซ่าง ว่าจะได้เงินมาใช้หนี้ แล้วทีนี้ ภาษาเขากับภาษาบ้านเฮามันคนละอย่างกัน เขาเว้าหยังขึ้น มีแต่อาริงาโตะ
หยังป้าจื้น อาริงาโตะ
คือสิแม่นภาษาญี่ปุ่นเนาะ พี่ก็เลยเว้านำเขาได้คำหนึ่งว่า อายิโนโมโตะ
ปาด พ่อลุงลาวคือเก่งแท้ป้าจื้น
บ่เก่งจังได๋ มาใส่ตำบักหุ่งอยู่วังแลง
ขาดบ่ได้ว่าติ
อุ้ย มัน
แม่ใหญ่บัวพา แม่ใหญ่บัวพา
ลาวบ่อยู่
เสียงไผซั่นนั่น
เสียงลูกไผ่ใหญ่ลาว
คือเสียงใหญ่แท้
เอา ก็ยังว่าลูกไผ่ใหญ่
โอ้ อยากเห็นหน้าเด้
โอ้ย บ้านเพอเวอร์พุ้นละ
พ่อกูตาย กูเอาเงินให้พ่อกู 30,000 ให้กำ ให้กำ 30,000 ใจขาดปุ๊บ กูเซาเอาปุ๊บเลย ออกมาใส่ถุงกูเลย เป็นไดตายไปเลยผู้ตาย เอิ้นคนมาบัดนี้ ล่างล่างล่าง โทรหาลุง
มึงก็หนักเนาะ
เออ
ท่านว่าเรียกกับข้าวเด้อเพื่อนๆค่ะ วัลภานี่ก็เป็นหนึ่งในตองอูคือกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ วัลภาสิพาซุมหมู่เจ้ามาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ต้มใส่ไก่เด้อ สูตรวัลภานี่บ่มีอีหยังตายโตเด้ มีนิดๆหน่อยๆ จะเห็นบ่นี่ ผักใบแมงลักหอมๆ ต้มหน่อไม้ไว้เดือดพุบพับพุบพับ ซุมหมู่เจ้าเห็นบ่นี่ เคล็ดลับข่อยบ่มีอีหยังยากเลยค่ะ จับโยน จับโยนลงไปเนาะ เดือดแล้ว ฮ้อนแล้ว ซุมหมู่เจ้าเบิ่งดูนี่ เห็นบ่นี่ ล้างลงไปนำ เห็นบ่ น้ำนี่ อย่าให้มันเสียรสชาติ เฮาต้องเอาให้มันหมดสุกี้สุกี้เด้เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเฮาเสียดายเนาะ น้ำมันเป็นน้ำไก่นั่นแหละ เพิ่นหมักไว้เรียบร้อยแล้ว ตำพริกตำหยัง โรยน้ำปลาร้าไปหอมๆ แล้วก็เต้นรอไป จะเห็นบ่นี่ การทำครัวมันง่ายมากสำหรับวัลภานะ ไม่ทำอะไรให้มันยุ่งยากค่ะ สูตรบ่มีการตายโตค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮามักอันใดกินอันใด เฮาก็จับโยนลงไป โรยด้วยใบแมงลัก เห็นบ่นี่ซุมเจ้า บ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่
ว้าว
โยนลงไปหอมๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้โดนๆที่ข่อยเฮ็ดกินเด้ ข่อยเฮ็ดกินปีละเทื่อ <laughs> สูตรนี้ผัวขอร้องให้ทำนะ บอกให้ ไม่ใช่ธรรมดานะสูตรนี้ โดนๆข่อยก็เฮ็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเห็นบ่นี่ น่ากินมากๆเลยอะเพื่อนๆ